สวัสดีครับ นี่ครับ นี่คือช่องบ่าวนกต่อครับ ไปอยู่ที่แม่สมอ้อยพันธุ์ข้าวต้มครับ อันนี้เป็นวันอะไร เป็นวันห่อข้าวต้มครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันลงวัด ก็คือประเพณีอีสานห่อข้าวต้มครั้งที่ 2 ครับ 1 ปีมีสองครั้ง สี่สามครั้งครับ อันนี้เป็นห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มข้าวดับดิน รอบแรกก็คือห่อข้าวสากให้พวกที่นารับ อุทิศกุศลให้ญาติที่ล่วงลับครับ เอฟซีครับ นี่ครับ เห็นครับ
ห่อก็ห่อใหญ่จังละ
นี่ครับ
ห่อก็ห่อใหญ่ๆ ไหน
ชมครับ
แมงหุ่น
ชมก็คือข้าวที่นึ่งสุกครับ
เอาไปผัด ข้าวต้มผัด
ฮะ โฟ เอะ กล้วยครับ กล้วยครับ นี่ครับ ครับ
แมงหุ่นก็หลายนะลูก
ครับ ครับ ทานอันนี้ครับ ข้าวต้มสดครับ ครับ
เพราะว่าจะห่อยาวๆ เนาะ
ครับ อันที่สองครับ ครับ โอ้ย ลูกที่สองครับ คนครับ ครับ อีก 5 นาที อีก 5 นาที
โอเค ครับ ได้ให้กันได้ไหม
หั่นเป็นชิ้นๆ ครับ คนครับ ครับ
คันตองมันเหลือหลายก็
ใบตองครับ
เอาสาคูมา
ที่ใบตองแบบนี้ครับ ที่ครับ เป็นชิ้นชิ้นชิ้นครับ
เขาก็รู้อยู่แล้ว เขาก็เกิดมา เขาก็ต้อง
บอกอ๋ออยู่แต่กรุงเทพ
เออ
นี่จะซื้อเอาไป
วันข้าววันนี้ก็ ห่อข้าวสิ ข้าวประเพณีเฮา
เออ นี่ซื้อเอาแน่เดียวเขาใส่บาตร เขาใส่บาตรเขาเฮ็ดเป็นถุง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 ซื้อเอา
นี่ครับครับลมครับ นี่ครับเอ็นหอหอครับ มันจะดีครับเอซีครับ คนครับ คน
เอาใหญ่ๆ เดี๋ยวพระจะได้กินเร็ว
ครับ
เยอะห่อเยอะๆเลยล่ะหันห่อกระติกกระตอก
ครับ ลองเอาคำนี้ครับไอ้ลองครับเอ็นตรงครับ วิธีห่อครับนั่นนี่ครับ ที่ห่ออันนี้ครับวิธีครับ นะครับ เสร็จอะไรครับเอ็น3 วินาทีครับ
เป็นครึ่งชั่วโมง
นะครับ
มันไม่เร็วหรอก เหมือนกับพูดหรอก มีปัญหาผัดชงผัดชื่อสิว่าไม่มาอีก เนาะผัดชงผัดชื่อโมกอ๋อนี่มือหูทุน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  เขามึงทำมันถูกลูก
เออ
เอาโมกก็อ๋อนี่
ถ่ายคลิป อ๋อ
ที่ทำข้าวต้มก็ทำอย่างนี้ ห่อใหญ่ๆ เพราะว่ามันนานเนาะ
ต้องห่อประมาณ50พอแล้วคนครับ นะครับ อ้อยครับอ้อยไข่ด้วยครับคนครับ เอาอันที่สองก็คือข้าวครับ
ที่สามก็ถูมันสุก
ก็คือโคครับ
ก็เราจะทำ
ทำให้ผู้ญาติที่ต้องรักครับอะไรครับที่รับเป็น ผลบุญครับทีครับ ก็พรุ่งนี้ก็ไอ้ รัดเป็นขอให้ แปดก่อนครับเพราะว่า เอา ห่อข้าวดินครับที่ไอ้ได้ที่อ้นโพครับ นะครับ ครับ
ข้าวต้มนี่เขาก็เอ็ดเป็นมัดไป เป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด เพื่อนกมันคือบรรทุก
เจ็ด
ว้าบรรทุกไปเนาะ บรรทุกทำไมบ่เจ็บเอ้ย ทำนี้กินเด็กเด็ก ไม่ได้ทำกับข้าวเขาเป็นตุ่ม เขาเป็นตุ่มเป็นตา นี่ยองคือเมืองเล่น
ขอจบคลิปแบบนี้จบแล้วจดแชร์อันนี้ให้เองครับ
เขาเป็นลูก
อายุคลิปท่านอยากให้ผมนี้ครับคนครับครับบ๊ายบายครับ
เขาเป็นลูก
ครับคนครับ